สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือจากศูนย์ถึง หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งเป็นกำไรจากการทำเงินได้จากธุรกิจสมุดโน้ตหรือว่า Low หรือ No Content Publishing ก็มี ห้า ข้อคิดที่น่าสนใจมาฝากด้วยกันนะคะ ข้อคิดแรกก็คือธุรกิจ เค ดี พี หรือว่าธุรกิจสมุดโน้ตเนี่ยสามารถที่จะทำเงิน passive income ได้จริงๆ เพราะว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก็คือจริงๆ เมย์เริ่มเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ก็รู้สึกว่าจะทำอยู่ สิบ เล่มก็ทำเล่นๆ ก็ไม่ได้ถือว่าเริ่มทำอย่างจริงจัง มาทำจริงจังเดือนมกราปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ ก็ปี สองพันสิบเก้า ก็ทำอย่างจริงจัง เป็นทำ หก เดือน full time อะค่ะ ทำเยอะมาก แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ก็ทำเพิ่มแค่อีก อีกแค่ ยี่สิบ เล่มเอง เพราะว่าติดทำธุรกิจอย่างอื่น ก็ ปี สองพันสิบเก้า ทำเงินได้ประมาณ หกแสน บาทกำไร แล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ทำเงินได้ประมาณ สี่แสน บาทกำไรเหมือนกัน ก็อย่าลืมค่ะ ปี สองพันยี่สิบ เมกทำเพิ่มแค่ ยี่สิบ เล่มเอง จริงๆ น่าจะบอก สิบห้าถึงยี่สิบ เล่มก็จำตัวเลข แน่นอนไม่ได้ ก็ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าธุรกิจ เค ดี พี เป็นธุรกิจ passive income เพราะว่าไม่ทำงานก็ได้เงิน ไปเที่ยวก็ได้เงิน ดูหนัง ไปพักผ่อนหย่อนใจก็ได้เงิน นอนดู Netflix ก็ได้เงินก็เป็น passive income ที่ทำเงินได้จริง โดยไม่ต้องโฆษณา ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องมีความเสี่ยง ไม่ต้องมีเว็บไซต์ แล้วก็ไม่ต้องปวดหัวกับลูกค้า เพราะว่าทาง เค ดี พี เนี่ยเขาดูแลลูกค้าให้หมดนะคะ ข้อคิดข้อที่สองก็คือ การที่จะขายได้ตอนนี้คนเริ่มทำธุรกิจ เค ดี พี กันเยอะนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เริ่มทำเมื่อใหม่ก็จะทำสมุดลายเซ็นแล้วก็ปก ทั้งคำตลกค่อยคำแรงบันดาลใจวันนี้ เพราะฉะนั้นคนทำสมุดลายเซ็นธรรมดาเนี่ยเยอะมาก ก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะขายได้ก็เน้นไปที่พวก planner logbook ที่มีรายละเอียดข้างในอะค่ะ อย่างสมุดเล่มที่ขายดีสุดของเมย์ก็ขายได้รู้สึกจะประมาณ สองพัน กว่าเล่มก็ขายได้มาประมาณหนึ่งปีค่ะ ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วก็เป็น logbook ที่ซื้อเนื้อใน ก็เป็นลิขสิทธิ์การค้ามาเพื่อใช้การค้าได้ แล้วก็ปกก็ออกแบบเองค่ะ ก็ใช้เวลาออกแบบแค่สามนาทีเท่านั้น ก็เพราะว่าเป็น เป็นส่วนตัวแล้วก็เป็น คนที่อยู่ในตลาดนั้นก็เลยเข้าใจว่าควรจะออกแบบปกยังไง ถึงมันจะทำใช้เวลาเพียงแค่สามนาที แล้วก็ออกแบบปกเรียบง่าย ก็ สามารถที่จะติดอันดับขายดี ก็คือติดอันดับขายดีหลายหมวดหมู่มากค่ะเล่มนี้ แล้วก็ทำเงินได้ทุกเดือนทุกเดือน ก็เป็นเล่มที่ขายดีที่สุดของตัวเองอะค่ะ ก็สรุปก็คือ ต้องหาข้อมูลในการทำ เกิดว่าคุณ เลือกตลาดที่สมมติว่าตลาด คนเล่นกอล์ฟ ก็จะต้องเลือก จะสมมติว่าคุณจะทำพวก logbook สำหรับนักเล่นกอล์ฟเนี่ย ก็จะต้องหาข้อมูลว่า คนเล่นกอล์ฟเนี่ยเขา เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะมีอะไรก็จะมีรายละเอียดที่เป็น logbook ให้เขากรอกรายละเอียดก็ถ้าเกิดว่าสนใจทำตลาดนี้แต่ไม่ไม่รู้ว่าทำยังไงก็ดูที่เขาวางขายแล้วก็ดูที่ Etsy ที่ Pinterest ดู Google Images ให้ดูเป็นแนวทางค่ะก็ไม่ให้ลอกใครนะคะขอย้ำก็ให้ดูเป็นแนวทางแล้วก็มาประยุกต์ใช้กับดีไซน์ของตัวเองอะค่ะ เพราะว่าที่เล่มที่ขายดีที่ส่งตัวเองก็ใช้เวลาในการหาข้อมูลแล้วก็มา มาอ่า เป็นขายดีอันดับสองของตัวเองค่ะเป็น logbook ก็ใช้เวลาในการหาข้อมูลเพราะว่าทำ interior ทำเนื้อในเองอะค่ะ แล้วก็ข้อคิดข้อที่สามก็คือธุรกิจ เค ดี พี เนี่ยสามารถที่จะทำเงิน หก หลัก หกเจ็ด หลักต่อปีได้แน่นอนนะคะอย่างที่บอกเลยทำก็สองปีหนึ่งล้านบาทแล้วก็มีคนที่เขาทำได้เยอะมากกว่านี้อีกแล้วก็จำนวนเล่มเขามีน้อยกว่าเพราะว่าเขาเน้นทำ planner ที่มีรายละเอียดข้างในค่ะ ก็เท่าที่รู้มาก็มีคนที่ทำเงินได้แสน ยู เอส ต่อปีก็เป็นเงินไทยประมาณสามล้านกว่าบาทต่อปีก็คือมีคนที่ทำเงินได้จริงๆจากธุรกิจนี้ ข้อคิดข้อที่ห้าก็คือ อย่างที่บอกว่า Line Journal เนี่ยก็สำหรับให้เข้าใจธุรกิจนี้ค่ะเกิดว่าคุณต้องการทำเงิน แบบว่า full time อย่างของเมย์โดยเฉลี่ยแล้วก็สองปีทำเงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทก็เฉลี่ยประมาณ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนก็ไม่ได้ลงทุน ไม่ได้สต็อกสินค้าไม่ได้โฆษณาอะไรทั้งสิ้นนะคะก็เป็นไปได้ค่ะ สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นห้าพัน ต่อเดือนครึ่งแสนต่อเดือน passive income เป็นไปได้จากธุรกิจนี้ก็สรุปก็คือเมื่อคุณเข้าใจธุรกิจนี้แล้วทำพวกสมุดไลโนไลเซนเพื่อเข้าใจว่าจุดสำคัญสำหรับธุรกิจนี้มีอะไรบ้างก็ให้ไปทำพวก planner logbook ที่มีรายละเอียดข้างในถ้าไม่มีเวลาทำก็ซื้อที่เป็น ลิขสิทธิ์เพื่อการค้าเรียกว่า พี แอล อาร์ Private Label Rights ซึ่งของเมมีนะคะที่เว็บไซต์มีเป็นแพ็คขายด้วยก็ทำเองอะค่ะทำเองทั้งหมดที่ ทำขายแล้วก็ ก็ประหยัดเวลาการหาตลาดด้วยเพราะว่าจะมีตลาดของเขาที่เป็นแพ็ค bundle ที่มีขายก็ถ้าสนใจลองดูนะคะลิงก์ที่อยู่ใน description แล้วก็ ข้อคิดข้อที่ห้าก็คือหลังจากที่คุณทำเงินได้แล้วสมมติว่าคุณทำเงินจากธุรกิจ เค ดี พี ได้รับมากกว่าห้าร้อยเหรียญต่อเดือน หนึ่งพัน เหรียญ ยู เอส ต่อเดือนเนี่ยก็ให้มองหาธุรกิจอื่นธุรกิจออนไลน์อื่นๆเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพึ่งพาธุรกิจเพียงแค่ธุรกิจเดียวค่ะเป็นการกระจายความเสี่ยงนั่นเองเพราะว่ามีกรณีที่มีครั้งหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเมื่อปี สองพันสิบเก้า กลางๆปีประมาณนี้จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็มีแค่ครั้งเดียวในรอบสองปีที่ Amazon จ่ายเงินล่าช้าค่ะแล้วก็คุณคนนี้เขาเป็นนักเขียนเขาก็ รายได้จาก royalties ก็ไปจ่ายค่าจำนองบ้านทีนี้พอ Amazon จ่ายเงินล่าช้าก็แบบมีผลกระทบเลยทีเดียวว่าไม่มีเงินจ่าย ค่าจำนองบ้าน ก็เป็นความรับผิดชอบของคุณเองอะค่ะว่า เกิดว่าเหมือนกับตะกร้านี่เอาแบบเหมือนกับเขาเรียกว่าเอาไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียวใช่ไหมพอทำตะกร้าร่วงไข่ไข่ทั้งหมดก็แตกสลายก็ไม่มี อะไรเหลือ ถ้าเกิดว่าเราเรามีตะกร้าหลายๆใบก็กระจายใส่ไข่ไปอย่างนี้เวลาตะกร้าหนึ่งตกแตกก็ยังเหลือตะกร้า อื่นก็ต้องเหลือไข่อยู่ก็หวังว่าเป็นการเปรียบเทียบที่ทำให้เข้าใจมันคือสรุปก็คือเป็นการกระจายความเสี่ยงหากว่าทำเงินจากธุรกิจนี้ได้แล้วก็ให้มองหาธุรกิจอื่นก็channel นี้ เมเทเลอร์ ก็มีธุรกิจหลากหลายนะคะพวก print on demand ขายพวกเสื้อยืด พวกแก้วน้ำอะไรที่เว็บไซต์ Redbubble แล้วก็มีที่ทำ planner ที่ Etsy แล้วก็มีการโปรโมทสินค้าของคนอื่น มีธุรกิจหลากหลายแนะนำแล้วก็มีการเขียนด้วยทั้งงานเขียนนิยายและการเขียนหนังสือให้ความรู้ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็ลองดูนะคะแล้วก็มีที่คอร์สที่โรงเรียนออนไลน์ก็จะมีคอร์สฟรีธุรกิจสมุดโน้ตแล้วก็คอร์สฟรีสำหรับการตลาดสำหรับนักเขียนนิยาย แต่ว่าสามารถที่จะปรับปรุงไปใช้สำหรับนักสำหรับนักเขียนให้ความรู้ด้วย ก็ เป็นห้าหลักข้อคิดที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก็ ถ้าสนใจยังไงอย่างที่บอกมีคอร์สฟรีแล้วก็คอร์สไม่ฟรีสอนแล้วก็ลิงก์จะอยู่ใน description นะคะ ก็เมย์ก็ทดลองทำธุรกิจออนไลน์มาหลายธุรกิจแล้วนะคะ ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจแรกที่เป็นธุรกิจแรกที่สามารถที่จะทำเงินได้ทุกวันทุกวันถือว่าเป็น passive income ที่ดี ก็มีวันเดียวที่ไม่มีรายได้เข้ามาก็คือวันคริสต์มาสก็ทาง Amazon โรงพิมพ์ปิด ไม่ใช่ไม่มียอดขายคือมียอดขาย แต่ว่าเขาไม่พิมพ์หนังสือลูกค้าเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการก็หนึ่งปีที่ไม่มียอดแค่วันเดียว <laughs> ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย ถ้า อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามเอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ